สวัสดีค่ะ ไม่มีคลิปมาลง ก็เอาคลิปดอกไม้นี่แหละค่ะมาฝาก ดอกสีเหลืองๆ กว่าจะเรียกชื่อดอกไม้ชนิดนี้ได้หลายปีเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า คือดอกเดฟฟอดิล เดินไปไหนๆก็จะเจอเดฟฟอดิลเนี่ยค่ะ เยอะเลย ตรงจุดนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้ มันจะมีอยู่อีกหลายจุดในบริเวณนี้นะคะ <laughs> ถัดกันมานี่ก็เป็นเมเปิล แต่เป็นเมเปิลแดง เมเปิลเนี่ยถ้าที่สังเกตมาจะมีดอกก่อน แล้วก็จะมีใบ ดอกก็จะมีลักษณะเป็นช่ออย่างนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็จะมีใบ มันแปลกมาก มีดอกก่อนนะ ซึ่งดอกของเมเปิลเนี่ย ถ้าเป็นเมเปิลเขียว น้องๆเขาก็นิยมเก็บไปทำเป็น ไปไปไปดองที่เรียกว่าผักกุม ปีที่แล้วก็ลองเก็บมาดอง อร่อยดี เนี่ยสวย ให้ดูใกล้ๆ นี่จะเป็นแบบเนี้ย จะโตเร็วมาก อีกสักอีกสักหน่อยที่เป็นแฉกๆเนี่ย มันจะเป็นฝักใหญ่มาก ส่วนสีเหลือง อันนี้เป็น จะเรียกว่าข้าวเม่า เพราะว่าสีจะคล้ายๆข้าวเม่า มองแล้วสบายตาดีนะคะ สีสวย นี่ก็เหมือนกัน อีกไม่กี่วันใบจะใหญ่แล้วจะมอง จะมองเห็นเป็นอีกแบบหนึ่ง ดูต้นไม้ใหญ่ ต่อไปมาดูพืชผัก นี่ค่ะ วันนี้ไม่มีเมฆ ไม่มีเมฆยิ่งดูสวย ต่อไปมาดูผัก <laughs> นี่ก็คือบัวบกฝรั่ง กินได้นะคะ แต่จะต้องเก็บก่อนที่จะมีดอก พอมีดอกแล้วเขาบอกว่ารากของพืชชนิดนี้จะดูดสารพิษขึ้นมา เนี่ย ออกดอกสวย ตรงนี้ก็ยังมี ตรงบริเวณเนี้ยใกล้ๆกันที่เป็นใบเขียวๆเหมือนใบหอม นี่ก็คือ เอ่อ ใบกระเทียมป่านะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ